โอเคนะครับ สวัสดีแล้ววันนี้เราจะมารีวิวคาคุเนะใหม่กันนะครับ ซึ่ง รายละเอียดของคาคุเนะใหม่จะอยู่บนซ้าย นะครับ ส่วนโค้ดใหม่จะอยู่บนขวานะครับนะ ซึ่งคาคุเนะใหม่ก็นะครับจะมีอยู่2 stage นะครับ มาดู stage แรกครับ นะบล็อกจะเป็นประมาณนี้ นะบล็อกนะ ตีจะเป็นฟึบ ฟับ ฟับโอเคนะ ชึบ เดินช้าอ่ะ นี่ครับตีธรรมดาฟับ ตีเป็นระยะของคล้ายๆกับเคนนะคาเนกินะครับ นะแต่นี่แค่ stage แรกนะ ซึ่งมาดู skill E ครับ skill E จะเป็นการผลักศัตรูขึ้นไปด้านบน อันนี้อาจจะเป็นอันแรกเลยมั้งนะ จะเป็นประมาณนี้นะ ดูจับเหวี่ยงก่อน เป็นการจับเหวี่ยงจะคล้ายๆของอันนี้นะ stage แรกอะ F จะเป็นการฮึบนะจะเป็นการแทงนะแล้วก็จะให้แล้วผลักศัตรูไปด้านหน้านะ เอ้ยด้านหลังดิด้านหน้าถูกแล้วเนี่ย เป็นการผลักศัตรูออกไป ก็จะมีแค่นี้นะครับนะสำหรับคาคุในร่างแรกนะ ส่วนร่างที่2เนี่ยก็เดี๋ยวจะขึ้นรายละเอียดที่บนซ้ายนะว่าจะใช้กี่ RC นะ ร่างที่2จะประมาณนี้ แต่ร่างที่2นี่ผมยังไม่เคยเห็น skill เขานะ ร่างแรกเคยเห็นแล้วนะแต่ร่างที่2ยังไม่เคยเห็น ซึ่งบล็อกจะเป็นประมาณนี้ นะคล้ายๆทศกัณฐ์เลยนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะตีปกติก็จะเป็นการฟับฟับ ซึ่งตีเร็วมากครับ ตี knockback ป่ะ ดูก่อนไม่น็อกเอ้ย knockback ครับเฮ้ย ว้าว knockback ได้เอ้ยดีดี E ล่ะ skill E ไปการระเบิดเหรอ ทุกคนดู E นะ ฟับ เป็นการระเบิดครับ ฟับ ระเบิดแล้วศัตรูก็จะก้มลง R เป็นการทุบป้างนะ ไม่มี skill C ว้าว <laughs> ปกติจะมี skill C นะครับ อันนี้ไม่มีเฉย โอเคเดี๋ยวรอเกิดก่อนนะครับ ซึ่งคลิปนี้น่าจะค่อนข้างสั้นนะ intro กำลังทำอยู่นะครับนะไม่ต้องถาม ได้10 ล้านนาซีมันนะ ไม่เป็นไรนะหลายคนน่าจะดูบนซ้ายกันแล้วนะ แค่หลายคนวู้ ปั๊ม ว้าวอย่างเฮ่ มาแล้วมันมาแล้วอ่ะ F ปั๊มฮะ อะไรนะ คืออะไร F คืออะไรเอาไหม อ๋อไปเหมือนตะโกนมั้ง ดูใหม่ จริงด้วยคล้ายๆตะโกน ว้าว เดี๋ยวฆ่าบอสก่อน คือตีแล้ว knockback อะคิดดู ว้าวยังโหด ซึ่งก็จะมีแค่นี้นะครับ นะ คาคุเนะใหม่มีแค่นี้นะปีแค่สองร่างเองอะ จะไม่มีคำว่า coming soon เลยนะ แต่เมื่อไหร่ของโทกะ คิริชิมะ มันจะมาวะ แล้วซึ่งคลิปนี้ก็จะมีแค่นี้ครับมา บ๊ายบาย